เมื่อประมาณช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับ Microsoft เนี่ยมีการเปิดตัวมาตรฐานคอมพิวเตอร์ใหม่นะคือ Copilot Plus นะครับเป็น AI PC นะครับ โดยที่ AI PC เนี่ยมีฟีเจอร์เยอะแยะมากมายนะครับ และหนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าสนใจที่สุดนะครับก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Recall นั่นเองนะครับ น่าสนใจยังไงฮะ มันดูล้ำมากๆ มันดูเป็นประโยชน์ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆจริงนะครับ แต่ว่าก็ได้กระแสตอบรับที่รุนแรงเช่นเดียวกันนะครับและหลักแล้วนะครับ Microsoft บอกว่าไอ้ฟีเจอร์เนี่ย Recall เนี่ยครับตัว Windows นะครับมันจะมีการถ่าย snapshot คล้ายๆว่าแคปหน้าจอของคุณอะแบบถี่ๆเลยนะครับ และถ้าคุณอยากจะย้อนกลับไปดูเมื่อไหร่นะครับ คุณสามารถดึงออกมาดูเป็นรูปภาพเลย อย่างเช่นว่า เอ๊ะเรานึกถึงกระเป๋าสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย เมื่อแบบสักวันไหนสักวันหนึ่งเราเห็นกระเป๋าสีน้ำตาล เราก็ search ไปเลยนะครับว่า brown leather bag อะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าสีน้ำตาลนะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัว recall เนี่ยมันก็จะแบบว่าไปหากระเป๋าสีน้ำตาลที่คุณเคยเห็นเมื่อวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของตัวหนังสือ หรือว่าจะโชว์เป็นรูปกระเป๋าสีน้ำตาลเลย ใช่แล้วเราเคยเห็นกระเป๋าสีน้ำตาลบน Facebook Marketplace ตอนวันนี้วันนี้วันนี้อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาให้เราเห็นแบบรูปภาพเลยนะครับซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับใครที่แบบว่าต้องการจะรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆ ตามชื่อว่า Recall ของเขาเนี่ยครับแต่เมืองนอกครับเขา concern เรื่อง privacy มากๆจริงๆผมเองก็ concern เหมือนกันนะเพราะว่าไอการที่เขาถ่าย screenshot รัวๆของคุณเนี่ยแปลว่าเขาจะเห็นทุกอย่างที่คุณทำนะครับแม้ว่า Microsoft เนี่ยเขาจะบอกว่ามันเก็บอยู่ในออฟไลน์ มันอยู่แค่ในเครื่องของคุณไม่มีการส่งไปออนไลน์ให้หลุดไปไหนแน่นอนนะครับ แต่ว่าโอเค ต่อให้เราเชื่อ Microsoft ตรงนี้นะครับ ก็แปลว่ามันยังมีประเด็นอื่นๆนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเราทำคอมหายเนี่ย คนก็อาจจะเข้ามาเห็นพวกนี้ของเราได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราโดนแฮ็กด้วยการแบบความผิดพลาดของตัวเอง อย่างเช่นแบบลงแอปอะไรที่แบบว่าคนไม่รู้อ่ะ คือเขาก็ไม่ใช่คนแบบว่าช่วยละเมิดลิขสิทธิ์ทุกคนนะ บางคนเขาพลาดไปติดตั้งแอปอะไรที่แบบว่ามันดันไม่ดีขึ้นมาแล้วมันไปเข้าถึงในข้อมูลพวกนี้คุณอาจจะมีข้อมูลที่หลุดออกไปด้วย เพราะว่าไอ้ตัว Recall เองนะครับ มันก็เก็บภาพทุกอย่าง สมมติคุณจด password กดถ่ายบัตรเครดิตบัตรประชาชนอะไรไว้เนี่ย มันก็โผล่หมดเลยนะครับ และนอกจากนั้นไอ้หนังอะไรต่างๆที่คนดูเนี่ย มันก็น่าจะถูกถ่ายไว้ด้วย เช่นเดียวกัน ในกรณีที่คุณไม่ได้เข้าไปปิดไอ้ฟีเจอร์พวกนี้นะครับ อ่ะเคผ่านตรงนี้ไปนะครับ ฟีเจอร์ตรงนี้ครับ Microsoft เขาบอกว่ามันสามารถใช้ได้กับ Copilot Plus PC ซึ่งปัจจุบันมีแค่ Snapdragon X Series เท่านั้นนะครับเขาโปรโมทตรงไหนเขาโปรโมทเพราะว่าไอ้ Snapdragon X Series เนี่ยครับมันมี NPU หรือว่าหน่วยประมวลผลด้าน AI ที่มีประสิทธิภาพถึง 45 TOPS นะครับก็พูดง่ายๆเลยนะครับว่าเขาพยายามโปรโมทไอ้พวก Surface ตัวใหม่ๆที่มันใช้ชิปตัวนี้เพราะชิปตัวนี้มันมีหน่วยประมวลผล AI ที่แรงเท่านั้นเองนะครับส่วนคนอื่นที่ไม่มี NPU เนี่ยหรือว่าที่มันไม่ใช่ไอชิป Snapdragon เนี่ยครับก็ยังใช้ไม่ได้ณเวลานี้นะครับหลายๆคนก็เลยมองเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วว่าอ้าวอย่างนี้แปลว่าคนที่เป็นคอมเก่าก็ไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ใหม่ของไอ้ Windows Copilot Plus ตรงนี้ได้เหรอ คือจริงๆแล้วครับ Microsoft เขาต้องการให้เป็นอย่างนั้นแหละครับ เขาต้องการให้คอมเก่าๆเนี่ยไม่สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ จะได้ไปซื้อคอมใหม่ๆ ที่เป็นชิปใหม่ๆ กับ partner ของเขาไงฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้จริงเหรอ หรือว่า Microsoft แค่แบบว่าจะล็อกฟีเจอร์นี้ให้คอมใหม่ๆเท่านั้นครับ วันนี้มีคนเอามาทดสอบนะครับ ผู้ทดสอบนี้คือ Albacore นะครับ user ใน Twitter ว่า The book is closed นะครับ คือเขาทดสอบว่ามันสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอหน่วยประมวลผล AI เนี่ยมันก็มีอยู่ใน GPU อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่า Microsoft เนี่ยเขาต้องการให้ฟีเจอร์นี้มันดู Exclusive สำหรับคอมรุ่นใหม่ๆ ที่มี NPU เข้ามาเฉยๆนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลทางการตลาดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่คุณจะคิดนะครับ ซึ่งสื่อเมืองนอกเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ออกมานะครับว่าถ้า Microsoft เนี่ยอนุญาตให้คอมรุ่นไหนใช้มันก็ได้ เขาก็ไม่สามารถโปรโมทฟีเจอร์ของ AI PC ได้มากเท่าที่ควรสิ ถ้าเขาบอกว่าไอ้ Intel Gen 12 13 14 หรือว่า AMD Ryzen 7000 8000 ที่ไม่มี NPU เนี่ยสามารถใช้งานได้ด้วย เขาจะเอาอะไรมาขายของนะครับว่า AI PC เนี่ยมันต้องมีฟีเจอร์ที่พิเศษ เพราะว่ามี NPU นะครับเขาก็ไม่สามารถทำตรงนี้ได้ก็เลยล็อกไว้ให้แค่คอมรุ่นใหม่ที่มี NPU เท่านั้นเองนะครับ และนอกจากนั้นครับผู้ใช้คนดังกล่าวเนี่ยมีการแคปหน้าจอมาให้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้และมันรันบนฮาร์ดแวร์พื้นฐาน ARM 64 ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับไม่ใช่รุ่น X Elite เวอร์วังอลังการอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่คือที่เขาเขียนมาเลยนะครับและตามหลักการแล้วนะฮะมันควรจะใช้ได้กับ Intel และ AMD ด้วย เพียงแค่ว่าตอนนี้ครับมันยังมีพื้นฐาน ARM 64 ออกมาเป็นหลักก่อนนะครับ อันนี้ในอนาคตตอนที่ Intel เปิดตัว Core Ultra รุ่นใหม่ แล้วก็ AMD เปิดตัว Ryzen AI รุ่นใหม่นะครับ จะเป็น Lunar Lake หรือว่าไอ้ AMD Ryzen 8000 AI หรือว่า Ryzen AI ที่เป็นชื่อใหม่ที่จะใช้ในอนาคตเนี่ยครับ พวกนี้ก็น่าใช้ได้ด้วย เพราะว่ามันมี NPU เหมือนกัน และผมคิดว่า Microsoft ก็คงจะเอาไอ้คอมพิวเตอร์พวกนี้จาก Intel และ AMD มาตรฐานใหม่เนี่ยเข้าสู่มาตรฐานของ Copilot Plus PC เช่นเดียวกัน นั่นแปลว่าฝั่ง x86 เนี่ยก็น่าจะใช้ได้ด้วยครับ และ NPU เนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกัน เพราะว่าครั้งนี้เขาทดสอบให้แล้วนะครับว่าชิป ARM 64 ที่ไม่มี NPU ก็สามารถรันได้ด้วยเช่นกันฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่ถ้าจะมองจริงๆแล้วครับไอ้ CPU หรือว่า Central Processing Unit ที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ยครับมันก็มีพลังการประมวลผลอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าที่เขาเสริม NPU หรือว่าไอ้ตัวประมวลผล AI เข้ามาเนี่ยครับมันเป็นการประมวลผลเฉพาะด้าน AI เท่านั้นเอง เหมือนเป็นการลดภาระให้กับตัว CPU นะครับเวลามี workload ประเภท AI เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปรบกวน ไม่ต้องไปโหลด CPU ให้พุ่งขึ้นมาครับมันก็แค่ย้ายไปอยู่ในฝั่งของหน่วยประมวลผล AI ล้วนๆเท่านั้นเองนะครับหลักการแล้วนะครับก็แปลว่าถ้ามันไม่มี NPU ไอ้พวกนี้ฟีเจอร์ทั้งหลายที่เกี่ยว AI ก็น่าจะยังคงใช้ได้บนตัว CPU ปกติ เพียงแค่ว่าอาจจะมีโหลดที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าตัวที่มี NPU เท่านั้นเองนะครับยกตัวอย่างสมัยก่อนนะครับ อันนี้คุณดูง่ายๆนะว่าตอนก่อนสมัยที่มันมี encoder อะไรต่างๆนะครับถ้าคุณไปดูหนัง 4K CPU เก่าๆกับ Intel Gen 3 Gen 4เนี่ยคุณจะเห็นว่า CPU โหลดมันวิ่งบุ้งขึ้นมาแบบว่าเหมือนว่ามีโหลดหนักอะแต่ว่าพอมีรุ่นใหม่ที่มันมี encoder แยกออกมานะครับในตัวชิป iGPU ของเขาก็แล้วแต่นะครับพอคุณดูหนัง 4K อะไรเงี้ยอ๋อ CPU ไม่มีโหลดเลย แบบนี้ก็แปลว่า Celeron รุ่นใหม่ที่มันมีแบบว่า encoder decoder ตรงนี้ครับมันก็ดูหนัง 4K ได้ดีกว่า CPU Intel รุ่นเทพๆพลังการประมวลผลสูงๆรุ่นเก่าๆเช่นเดียวกัน เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมันต้องโยนโหลดไปที่ CPU โดยตรง อันนี้ก็น่าเป็นกรณีคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า มันจะโหลดเยอะแค่ไหนเนี่ย อันนี้เรายังไม่รู้นะครับ เพียงแค่เขาบอกว่าไอ้ที่มันกระตุกตรงนี้ฮะที่มันเห็นว่าอาจจะมี lag บ้างเนี่ยมันไม่ได้กระตุกเพราะว่าตัว CPU ทำงานไม่ไหวนะครับ แต่ว่ามันหน่วง เพราะว่าเขามีการ Screen Capture อยู่นั่นเอง แบบนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าฟีเจอร์ใหม่เนี่ยจะสามารถใช้งานกับพวกคอมพิวเตอร์เก่าๆได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ก็อาจจะมาในรูปแบบของการ mod อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ อย่าใช้ดีกว่าฮะเพราะว่าผมกลัวครับ